สวัสดีครับ วันนี้ผมก็แนะนำอาจารย์เกียงนะครับ อาจารย์เกียงเป็นสมาชิกของกลุ่ม เกษตรอินทรีย์บ้านนาดอกไม้นะครับ มาร่วมเปิด ร้านกับเราทุกอาทิตย์เลยครับ ซุ้มนี้นะครับก็จะมีข้าวจี่นะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยจี่ข้าวทานเองนะครับเขาตั้งเตาเป็นเตาของเตาถ่าน
ใช่เรา
ไร้ควัน
ใช่ไบโอชา
ไบโอชา
ซึ่งเราเผาเอง
เผาเองด้วยนะครับ
ในกลุ่มเรา
ครับอยากให้อาจารย์แนะนำ ตัวแล้วก็แนะนำกลุ่มนิดนึงนะครับ
อ๋อค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผม ใช้วิว ครับเชิญเลยครับ
เกียงลมนะคะเกียงลมจันงามค่ะ กลุ่มเกษตรอินทรีย์นาดอกไม้ค่ะ ที่กลุ่มของเราจะมี
ไม่เบา
สมาชิกนะคะ13คนค่ะจุดประสงค์ที่เราทำ วิสาหกิจชุมชนนาดอกไม้ตั้งขึ้นมานะคะเพราะว่าที่ในชุมชนของเราเนี่ยเป็นญาติพี่น้องกันค่ะมีแต่ญาติพี่น้องกันที่เกษียณแล้ว
ดังสักนิดหนึ่งนะครับ โอ้
ที่เกษียณแล้ว
ญาติพี่น้องเกษียณแล้วอีกต่างหากครับผม
เกษียณ เกษียณแล้วก็คือเป็นทำงานเนาะข้าราชการที่เกษียณแล้วส่วนมากเกษียณแล้วก็เลยมาเล่น
ครับ
มาชุมนุมกันทุกเสาร์อาทิตย์
ปกติก็ชุมนุมกันอยู่แล้วที่บ้านเนาะ
ถ้าปกติใช่ค่ะที
ครับแต่ว่าพอเปิดตลาด
่นาดอกไม้ เปิดตลาด
ท่านก็เลยยิ่งมาชุมนุมกันใหญ่เลยครับมาสนุก
เปลี่ยนสถานที่ <laughs> ก็คือไปมาที่ตลาดพอใจกับท่านด็อกเตอร์ โอ้เรามีความสุข
ครับครับ
มีความสุขก็คือเราอยากมา <laughs> สิ่งที่เราทำนะก็จะมีข้าว เพราะว่าเราข้าวเราก็ปลูกเองค่ะข้าวเราปลูกเองนะคะเป็นข้าวอินทรีย์ ในการทำนาก็คือเราทำแบ่งกันทาน
ข้าวอินทรีย์นะครับผมที่ได้ผ่านมาตรฐาน
ข้าวอินทรีย์ข้าวอินทรีย์
SDG PGS ด้วยนะครับรับรองมาตรฐาน
ใช่ PGS ค่ะรับรองมาตรฐานแบบมีส่วนร่วมใช่ค่ะ
มีส่วนร่วม
ค่ะเราทำมาปีที่สองที่สามที่สองที่สามสามปีนี้แล้วค่ะ
3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วค่ะนอกจากนั้นในกลุ่มเราก็จะมีการปลูกผักผลไม้ผักสลัดอินทรีย์ด้วยค่ะเราทำมา3 ปีนี้เป็นที่ยอมรับของคนใน Sakon Nakhon ว่ากินแล้วสดอร่อยหวาน
ครับผมครับ
มันมีสุดยอดมากเลยก็
ผมเองก็ได้ซื้อสินค้าจากของ กลุ่มตอนนั้นนะครับทำเป็นกระเช้าครับ
ค่ะ มีก็ใช่ค่ะ
มีกระเช้าหูหิ้วเลยนะครับและเป็นกระเช้าผัก
ใช่ กระเช้าผัก
นำไปมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองทุกท่านชอบหมดเลย
อ่า ราคาไม่แพงนะคะ
ไม่แพงด้วยครับผม
ไม่แพงไม่แพงค่ะยอมรับเลย
สวยงามมากได้ทั้งกระเช้ากระดาษดีต่อโลกด้วยนะครับรักสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะใช่
แถมข้างบนก็เป็นผักสดเต็มแน่นไปหมดเลยครับ
สด เราตัดสดสด
ครับผม
วันนั้นเลยแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพวก ถ่านนี่แหละถ่านไบโอชาถ่านไร้ควันที่เวลาเราใช้แล้วจะไม่เป็นมะเร็ง
อืมครับครับ
มันไร้ควันนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นในกลุ่มเราก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆซึ่งเราก็ดีดีดีคือส่วนมากเราจะทำทานทำเองอยู่แล้วแล้วที่นี่เหลือเราก็จะแบ่งให้เพื่อนทานแล้วก็คือไม่เน้นเอากำไรมากมายขอเรามีความสุข
ครับ
<laughs> เรามีความสุขนะคะมาตรงตลาดพอใจนี้ท่านดอกเตอร์ก็สุดยอดมากเลยต้อนรับเป็นอย่างดีเรามีความ แบบ มีความสุขทุกคนก็อยากมาหาตลาดพอใจเราตลาดพอใจเรา
ขอบคุณครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านเห็นนะครับท่านที่ได้รับชมอยู่ตอนนี้นะครับอาจารย์เกียงและทุกท่านที่มาร่วมเนี่ยสวมทั้งหมวกกันผมหล่นนะครับสวมถุงมือสวมหน้ากากตลอดเวลานะครับคือปกติก่อนช่วงโควิดเนี่ยผมชอบมากที่อาจารย์มาปุ๊บแล้วก็มอบรอยยิ้มคือมาด้วยรอยยิ้มทุกท่านเลยครับ
ค่ะ ค่ะป้องกัน ค่ะค่ะ
ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่แบบสนุกสนาน
ค่ะมาเชิญทุกท่านมาเดินมาท่องเที่ยว
ครับ แต่พอโควิดอาจจะปิดหน้ากากหน่อยแต่ว่าท่านก็พร้อมที่จะเสวนาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ โอ้สถานที่สุดยอดมากนะคะข้าวจี่อร่อยนะคะไม่ได้แพงเลย5 บาทค่ะ
ข้าวจี่5 บาทจี่เองได้ด้วยยืนจี่ได้ด้วยนะครับ
ห้าบาทจีเองได้ด้วยค่ะโอ้ยถ่านไร้ควัน
มียืนบนหน้าเตาถ่านไร้ควันก็จะได้เห็นว่าถ่านไร้ควันเนี่ยมันไม่มีควันฟุ้งออกมาเลยนะครับ
ด้วยค่ะ ใช่ค่ะเชิญนะคะ ไม่มีค่ะ
และทุกท่านก็ขอบคุณอีกครั้งครับว่าช่วยเก็บพวกเศษขยะทุกอย่างเพราะฉะนั้นตลาดผมสะอาดครับ
ค่ะโอ้ต้อง ก่อนเลิกต้องจัดการให้เรียบร้อย
ก่อนเลิกจัดแบบอย่างดีเลยครับผมเหลือเชื่อมากเลย
เชิญนะคะเชิญนะคะมาท่องเที่ยวสถานที่สวยถ่ายรูปสวย
ครับ ครับ
ร่มรื่นกาแฟอร่อยกับข้าวเยอะแยะ
ตอนนี้เรามีมุมนั่งเล่นเป็นมุมแคมปิ้งด้วยนะครับเป็นมุมทำเป็นโลกเป็นตัวแคมป์
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่โอ้ ไม่ไม่ ไม่ต้องไปไกล
เหมือนในป่าเลยครับ
ที่บ้านเราก็มี
ได้ครับ
<laughs> ตรงนี้แหละสุดยอดมาก
ขอบคุณมากเลยนะครับอาจารย์ขอบคุณมากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ